สำหรับวันนี้นะคะในเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับบทที่ 5 นะเด็กๆ ตี้อู่เคอร์นะคะ บทที่ 5 เรื่องนี้จะเรียนเกี่ยวกับผู้สีผู้สีคือการทบทวน ทบทวนตั้งแต่หนูเรียนมาเลย ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่บทที่ 1 ยันถึงบทที่ 5 เลยนะคะ ก็คือทบทวนหมด ในส่วนของวันนี้เราซื้อจะสอนไม่เยอะ วันนี้จะสอนในส่วนของคำศัพท์นะคะ ซึ่งโดยปกติอะบททั่วไปบทที่ 1 ถึงบทที่ 4 มันก็จะเป็นคำศัพท์ที่แยกออกมา 2คำที่แยกออกมา 2 ประเภทถูกไหมคะ ประเภทแรกก็คือคำศัพท์ที่มีรูปภาพ ประเภทที่ 2 ก็คือคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ แต่ในส่วนของบทที่ 5 เนี่ย มันจะพิเศษกว่าบทอื่นตรงที่ว่ามันจะแยกออกมาแค่ตอนเดียวก็คือเป็นคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพ ซึ่งวันนี้นะเราซื้อก็จะสอนไปทั้งหมด 9 คำนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะ คำแรกนะคะ ของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ อ่านว่ายังไง ตัว sh ในภาษาจีนก็คือตัวชื่อถูกไหมชื่อบวกสระอางเป็น ช่าง เสียงสี่เป็น ช่างฉางช่าง ช่างคำนี้อ่านว่า ช่างถูกไหมคะ ตัว b ในภาษาจีนคือตัวปอปอบวกอานเป็นปาน เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ช่างปาน ช่างปานแปลว่า ทำงานนะคะเด็กๆ ทันไหมลูกทันไหมคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ตัว h ในภาษาจีนคือตัวเฮ เฮบวกสระอูเป็นฮูเสียงสองเป็น ฮู หู หูถูกไหมคะ ปอบวกสระเอียนเป็น เปียนคำนี้อ่านว่า หูเปียน หูเปียนแปลว่าอะไร
ข้างทะเลสาบ
ข้างทะเลสาบนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ เด็กๆ อย่าจำสลับกันนะ ตัว x ในภาษาจีนคือตัว c ถูกไหมลูก c บวกสระ เอียวเป็นเซียว เสียงสามเป็น เซียว เฮบวกสระไอเป็นไฮเสียงสองเป็น หาย จือบวกอือเป็น จือนะคะ ตัวนี้ ตัว i ความจริงมันอ่านว่าสระ e แต่หนูอย่าลืมว่า ตามกฎของมัน ถ้าตัว e เนี่ย ไปสะกดตัวจือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ซือ รือ มันจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวเดิมที่มันสะกดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยอ่านออกเสียงว่า จือ แต่มันเป็นเสียงเบาก็เลยอ่านเป็นจือนั่นเอง คำนี้ก็จะอ่านเป็นเสี่ยวหายจือเสี่ยวหายจือแปลว่าอะไรเอ่ย
เด็กน้อยค่ะ
เด็กน้อย เด็กน้อยนะคะ ต่อไป คำที่สี่นะลูก ตัว A คือตัว C C บวกสระเอียวเป็นเซียว เสียงสามเป็นเซียว ตัว P ในภาษาจีนคือตัวพอพานถูกไหม ตัวพอถูกไหมลูก พอบวกเอิงเป็นเพิง เสียงสองเป็นเผิง e บวกโยเป็นโย แต่มันเป็นเสียงเบาเลยเป็นโย ถูกไหมคะ คำนี้อ่านว่าเสี่ยวเผิงโยเสี่ยวเผิงโยแปลว่าอะไร อ่ะเสี่ยวเผิงโยคือหนูน้อย ความจริงนะลูกเสี่ยวตัวเนี้ยแปลว่าเล็ก เผิงโยเผิงโยตัวนี้แปลว่าเพื่อน หนูสามารถใช้เรียกเพื่อนได้เผิงโยมันเผิงโยอะไรอย่างเงี้ยที่แปลว่าเพื่อนนะคะ แต่พอเสี่ยวเผิงโยมารวมกันมันจะไม่ได้แปลว่าเพื่อนน้อยนะ มันจะแปลว่าหนูน้อยแทนนะคะ อ่ะต่อไป ตัว Z ในภาษาจีนคืออะไร ตัวจือถูกไหมคะ จือบวกสระอาวเป็นเจ้า เสียงสามเป็นเจ้า ชื่อบวกสระเอินเป็นเชิญเสียงสองเป็นเฉินคำนี้อ่านว่า เจ้าเฉินนะคะ เจ้าเฉินแปลว่า รุ่งเช้าหรือเช้าตรู่ ถ้าเด็กๆจำได้มันจะมีประมาณบทที่3ที่เราซื้อสอนหนูไป ที่มีเจ้าช่างเซี่ยอู่หวานช่างจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เจ้าช่างที่แปลว่าตอนเช้า เซี่ยอู่ที่แปลว่าตอนบ่าย แล้วก็หวานช่างที่แปลว่าตอนเย็นใช่ไหมคะเจ้าเฉินก็คือตอนเช้าเช้าตรู่เลยนะคะ ต่อไปตัว R ในภาษาจีนคือตัวรือถูกไหมคะลูก รือบวกสระเอเป็นเรอเสียงสี่เป็นเรอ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 เนตัว N คือตัวเนเนบวกสระอาวเป็นนาว ความจริงมันต้องเป็นเสียงสี่นะคะ มันต้องเป็นเรอนาวนะคะ เรอนาวนะคะ เรอนาวที่แปลว่าคลึกครื้นหรือคึกคักนะคะ เรอนาวนะคะต่อไป ตัว S H คือตัวชื่อชื่อถูกไหมคะ ชื่อบวก R เป็นชา ฟอบวก R เป็นฟาคำนี้อ่านว่าชาฟา ชาฟาเป็นคำทับศัพท์ คือคำว่าโซฟานั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปคำต่อไปตัว Z H คือตัวจือถูกไหมคะจือบวกสระเอินเป็นเจินจือเอินเจินเจินแปลว่าจริงจริงหรือจริงนะคะ ต่อไป ตัว K ตัว เค เคบวก I เป็นควายเสียงสี่เป็นควาย เลอบวกเอเป็นเลอเสียงสี่เป็นเลอคำนี้นะคะเด็กๆอ่านว่า ควายเลอควายเลอแปลว่า มีความสุขนั่นเองอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราซื้อจะสอนวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราซื้อบอกไปแล้วว่าเรียนไม่หนักคำศัพท์มีนิดเดียวมีแค่9คำนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะคำแรกนะเด็กๆอ่านว่า ช่างปานแปลว่าทำงานนะคะ ช่างปานแปลว่าทำงานคำที่สองคือคำว่า หูเปียนหูเปียนแปลว่า ข้ามทะเลสาบนะคะ คำที่สามคือคำว่า เสี่ยว หายจื่อแปลว่าเด็กน้อยนะคะเด็กหรือเด็กน้อยนะคะเพราะว่าหายจื่อแปลว่าเด็กนะ ต่อไปคำที่สี่คำว่า เสี่ยวเผิง เหย่าเสี่ยวเผิงเหย่าคือหนูน้อยนะคะหนูน้อยหรือเพื่อนตัวเล็กของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ห้าคือคำว่า เจ้าเฉิงนะคะเจ้าเฉิงคือเช้าตรู่หรือว่ารุ่งเช้านะคะก็คือเช้าเช้าเช้าเลยอะลูก อ่ะต่อไปนะคะคือคำว่าเร่อหนาวหรือเร่อเน่านะคะเร่อหนาวหรือเร่อเน่าแปลว่าคลึกครื้นคึกคักนะคะ ต่อไป ชาฟานะคะชาฟาแปลว่าโซฟานะคะเด็กๆอ่ะ ต่อไปคำว่าเจินเจินแปลว่าจริงเราซื้อเคยสอนไปแล้วคำว่าเจินถูกไหมคะลูก ที่แปลว่าจริงหรือจริงๆยกตัวอย่างเช่นเจินบวกด้วยคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์คือคำที่เราเห็นแต่เราไม่สามารถจับต้องได้อย่างเช่นสวยหล่อเก่งถูกไหม อ่ะสวยจริงๆก็จะพูดเป็นเจิน เพียวเลี่ยงที่แปลว่าสวยจริงๆถูกไหมคะ อ่ะประมาณนี้นะคะและคำสุดท้ายคือคำว่าควายเลอที่แปลว่ามีความสุขนั่นเอง มีแค่นี้คำศัพท์ที่จะเรียนในวันนี้ มีใครสงสัยในส่วนของคำศัพท์ไหมคะ มีไหมคะลูก มีใครงงเราซื้อคะออกเสียงไม่ชัดค่ะหนูฟังไม่รู้เรื่องเลยมีไหมคะ มีไหมมีไหม อ่ะถ้า ไม่มีนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะเปิดในส่วนของการบ้านให้เด็กๆนะคะ
อ๋อ
เด็กๆคะในส่วนของการบ้านวันนี้เราซื้อก็จะให้เด็กๆเนี่ยเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องเราซื้อก็จะมีคำแปลให้ใช่ไหมคะ บางอันก็จะมีพินอินให้ถูกไหมคะ หน้าที่หนูถ้าสมมติตัวนี้มีคำแปลหนูก็ต้องเติมพินอินกับ ตัวจีนลงไปถูกไหมคะถ้าสมมุติตัวนี้มีพินอินหนูก็ต้องเติมตัวจีนกับ คำแปลลงไปแค่นั้นเองทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะส่งไฟล์นี้ให้เด็กๆนะคะเด็กๆก็ไปปริ้นหรือถ้าใครไม่สะดวกเด็กๆจะตี ตารางแล้วก็เขียนลงในสมุดก็ได้นะคะแล้วก็ถ่ายส่งเราซื้อก็ได้ ได้ทำได้ไหมคะ
ก็ได้ใช่ไหมคะ
จ๋าอะไรนะ
ทำให้ผมก็ได้
ทำในสมุดก็ได้ค่ะไม่ว่ากัน
ขอเป็นรูปใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นรูปได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยว งานมีอะไรยังไงเหรอซือจะสรุปให้นะคะ ไหนมีใครสงสัยเกี่ยวกับการบ้านไหมเอ่ย มีไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตสรุปงานที่สั่งมาทั้งหมดให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับงานที่เราซื้อสั่งไปทั้งหมดนะคะก็จะมีทั้งหมด7ชิ้นนะชิ้นแรกคือตอบคำถามจากรูปภาพชิ้นที่2คือการอ่านบทสนทนาชิ้นที่3คือเติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง ชิ้นที่4เติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์ ชิ้นที่5แปลบทสนทนาและชิ้นที่6คือการอ่านบทสนทนานะคะบางคนก็ส่งแล้วบางคนก็ยังไม่ส่งก็ไม่เป็นไรก็ สู้ๆนะคะส่วนงานชิ้นที่7วันนี้คืองานที่เราซื้อเพิ่งสั่งไปก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้มันถูกต้องเดี๋ยวส่วนไฟล์เราซื้อจะแนบไปให้นะคะ มีใครสงสัยเกี่ยวกับงานอีกไหมคะ มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีใครสงสัยเกี่ยวกับงานนะคะ เดี๋ยววันนี้สำหรับคลาสเรียนในวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะซึ่งคาบหน้าเด็กๆต้องฟิตตัวนิดนึงนะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเรียนเยอะนะเกี่ยวกับเรื่อง บทเรียนนะคะส่วนจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเด็กๆสามารถไปทบทวนก่อนเราซื้อได้นะคะแล้วเราซื้อจะสอนตามทีหลังก็ได้นะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีนะงั้นเดี๋ยววันนี้ เจอกันแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะเด็กๆบ๊ายบาย